สวัสดีครับ
ค่ะ นี่มา
วันนี้อยู่กับช่องอะไรครับผมชื่อ Kim TV นะครับผม
เคคีเค ทีวีไปกันค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ไอเคที่มาหนึ่ง
เอ เค ที วี ใช่ไหมอ่ะ ครับผมวันนี้ก็มีไก่เชื่องมาให้ดูอีกแล้วนะครับผมชื่อว่าเจ้า เออเมฆเหมือนเดิม ตัวเดิม อี พี สอง
เธอจะดอง
นะครับผมตัวเดิม อี พีสอง
เดี๋ยว วันนี้วันนี้มันก็เปลี่ยนชื่อ
อ่าเรายกให้มันอ่าเอากอหัวกอหัวนะในกอหัวให้มาเลยไป
นี่
ไปแล้วผม ไปกอหัวให้เลยนะครับ
นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม
มันสามารถกอหัวได้นะครับ นี
นี่ทุก่คนเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมผมเห็นไหม
เห็นไหมไม่ได้อะไรไว้เนาะ
ผมกอหัวได้หมดเลยเนี่ยครับผมกอหัวมันเชื่องมาก
ได้แล้ว
นะครับผม
มามามา
กอแขนก็ได้เนี่ยกอแขนก็ไหล
ไม่ได้เนาะ
ลงมาลงมาลงมาแล้ว นะผมเชื่องมากโอ้เชื่องมากผม
มาก็ได้มาก็ได้เนาะมาก็ได้เนาะทุกคน
นะผมให้มันนอนเลยก็ได้หรือว่าจะมาเล่นทุกวันทุกวันก็จะเชื่องเองนะครับ
ทุกคนนี่นี่คอยดูอีกคอยดูอีกพรุ่งนี้คอยดูอีกนะ เออนี่น่ะ
นี่ บอกแล้ว
นี่ทุกคนมันวันนี้วันนี้มันกระโดดเลยนะพี่เนี้ย ไหม
นะผมมันเชื่องมาก
มันเชื่อมาก
มันจับมันเล่นทุกวันลูบหัวมัน เอ่อลูบหลังมันลูบหัวมันอย่างเงี้ยคนอ่ะโอเคผมทำให้ดูนะโอเคเอาถอยนะครับผมถอยไปนี่อยู่ฝั่งนี้
มา
นี่ทำอย่างนี้นะลูบลูบหลังมันลูบหัวมัน
น่ะ
เวลามันคันหัวก็เกาหัวให้มันเวลามันคันตูดก็ทำอะไรให้มัน เกาตูดให้มัน
เพราะว่า
ไอแค่สู้ไปอีพีนั้นนะ
ใช่
นี่ สวยมาก เป็นไก่แจ้
นี่ทุกคน น่ารักไหม
มองไม่เห็นเลยลองตรงนี้สินี่
นี่ทุกคนเห็นไหม น่ารักมากเลยทุกคน
ผมน่ารักเอามันมันมาตายจากแรกเกิน
เอามันก็น่ารักมากเลยเนาะ
น่ารักน่ารักมากน่ารักดี
ใช่เลยไหม
ครับผม
วันนี้เรา
เออเป็นไก่น่าจะเป็นตัวผู้นะเอ้ยเอ้ยลงไหนครับผมลงไหน เอาไปก่อนเอาไปก่อน อันนี้ตัวผู้ตัวเมียก็
พรุ่งนี้กระโดดนะพรุ่งนี้
บอกหน่อยนะผม ตัวผู้ตัวเมียก็บอกหน่อยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมให้มาดูแนะนำไก่เฉย
บ๊ายบาย
ผมบ๊ายบายผมสำหรับคลิปนี้ผมบ๊ายบาย